ปวดฟัน คิดถึงยาสีฟันสมุนไพรแท้ตรามะนาวเถิดพวกเรา ปวดฟันเสียวฟัน มีกลิ่นปากตอนเช้าไม่ใช่เรื่องปกตินะคะ หากว่าไม่มีน่าจะชอบกว่าใช่ไหมคะ เวลาที่มีกลิ่นปากตอนเช้า ให้แปรงด้วยยาสีฟันตรามะนาว จะไม่มีเลย แปรงครั้งเดียวก่อนนอนตื่นเช้ามารู้เรื่องเลยค่ะ นอกจากกลิ่นปากแล้ว การปวดฟันเสียวฟันก็จะไม่เกิดกับเรานะคะ หินปูนก็จะไม่ก่อเกิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฟันผุ มีรูผุ มีอยู่แค่ไหนก็จะอยู่แค่นั้นนะคะ ไม่ผุต่อ ซี่ที่เตรียมจะผุก็ไม่ต้องผุกันแล้ว มาลองดูด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมนี่คือฮงอ ไม่ต้องการให้พี่น้อง ใช้ความปลอม และยังไม่ได้ใช้ยาสีฟันตรามะนาว รู้สึกกลิ่นปากเหม็นตลอดชาติ
อันนี้เจนนี่ขอดูฟันหน่อยอ้าปาก
<laughs> เป็นหมอฟัน
หมอหมอจะดูฟัน
เชียงใหม่นะก็เป็นลูกค้าของที่นี่
ไม่เป็นไรขายไปไม่เป็นไรจริงรู้
<laughs> น่ากลัวน่ากลัว <laughs> เออน่ากลัว
เชียงใหม่มาจากเชียงให
หนู
<laughs> เออ
ม่
อืม
เหรอ
มาจากเชียงใหม่
ก็หนูเอาถุงซอง
โลหนึ่งโลหนึ่ง
หนูหนูเอาถุงพลาสติก
เหรอ
ส่งเงินมาแล้ว
ที่ห้างมานะ
อ๋อ
หนูเอาถุงพลาสติกที่ห้างมาหนูก็ใส่ให้ลูกค้าไปเขาก็เห็นเบอร์ห้าถุงอะ
มันก็เลยโทรตาม
อืม
นั่นแหละเขาก็หาเราไม่เจอไงเราไปยืนค่อมหลายจังหวัดได้ยังไง
อืม
ครับผม
อืม
วันนั้นไม่ต้องห่วงใครซื้อไหนหรอกอากงจริงอันนั้นเรื่องจริงไม่มีปัญหาเลยนะเพียงแต่ว่าอย่าไปขายตัดราคากันอย่างเงี้ย
นั่นแหละมี มีมีมี มีเบอร์โทรมีที่อยู่
จ้ะ
อืม
เรียบร้อย
อืม
แต่แต่ของ
ไปขายตัดราคากัน
อย่างนี้นะทีนี้ก็ไม่ไม่ได้เขียนให้
ใช่
อยู่อะไรอะไร
เขียนดิดูให้ดีดิมีห้าทับยี่สิบและหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งมีเลยทั้ง
อ๋อ
อ๋อ
สองแห่งเลย
ของรุ่นหลัง
มี
แล้วรุ่นก็ไม่มี
มีสิ
รุ่นของสีเขียว
มีทุกรุ่นไม่มีรุ่นก่อนรุ่นก่อนที่เราออกแบบพร้อมกัน
รุ่นก็จะไปขายตรงอ่ะแล้วไม่มี
อืม
เออใช่เบอร์โทรนะแต่รุ่นเนี้ยมีมีที่อยู่ของของที่นี่แล้วของกระทุ่มแบนแล้วเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีเว็บไซต์
อ่า แต่ อ๋อ